สรุปรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในหมวด สาม สิทธิและก็เสรีภาพของปวงชนชาวไทย ในมาตราที่ ยี่สิบห้า สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย นอกจากที่บัญญัติคุ้มครองไว้เป็นการเฉพาะในรัฐธรรมนูญแล้ว การใดที่มิได้ห้ามหรือจำกัดไว้ในรัฐธรรมนูญหรือในกฎหมายอื่น บุคคลย่อมมีสิทธิและก็เสรีภาพที่จะทำการนั้นได้ และได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญตราบเท่าที่การใช้สิทธิ์หรือว่าเสรีภาพ เช่นว่านั้นไม่กระทบกระเทือน หรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และไม่ละเมิดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น หากถูกละเมิดสิทธิและก็เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ สามารถที่จะยกบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญเนี่ยเพื่อใช้สิทธิ์ในทางศาลหรือว่ายกขึ้นเป็นข้อต่อสู้คดีในศาลได้ บุคคลได้รับความเสียหายจากการถูกละเมิดสิทธิและเสรีภาพย่อมได้รับการเยียวยานะฮะ